กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pit Start นะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ใครหลายๆคนถามนะครับก็คือเจ้านาฬิกาตัวนี้มันคือนาฬิกาอะไรนะครับผมนี่ครับ มันคือ Galaxy Watch ครับขับมอไซค์จำเป็นไหมผมว่ามันก็มีเหตุผลหลักๆจริงๆ Galaxy Watch นี่มันเกิดมานานแล้วเนาะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่4รุ่นที่5อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าความดีงามของมันเนี่ยคือมันสามารถวัด heart rate ได้วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ นะครับโทรเข้าโทรออกได้ อะไรประมาณนั้นอะหลักๆหรือว่าแบบดูข้อความอ่านข้อความที่แบบเนี่ยเคยมีคนส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยเนาะ ได้หมดเลย แล้วก็ รวมไปถึงนะครับ ถามว่ามันดีมากๆเลยนะครับตอนขับมอไซค์นะครับ ยังไงนะครับมันดูแผนที่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับพอระบุเส้นทางอะไรเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปขึ้นที่นาฬิกาด้วยนะครับเดี๋ยวรอดู เรียบร้อยเห็นไหมครับ คือมันก็จะไปขึ้นที่นาฬิกาด้วยเพราะฉะนั้น มันก็ทำให้แบบสมมติถ้าเราเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ต้องหยิบแผนที่มาดูบ่อยๆนะครับมันก็ อย่างนี้ได้เลยนะครับง่ายดีไหมมาผมว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกดีนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเนาะ อย่างที่สองครับ อันนี้พูดถึงตอนที่เราใช้ขับรถก่อนนะอย่างที่สองคือฟังเพลงครับถ้ามีฟังเพลงเนี่ยแอป Spotify อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราใส่หูฟังบลูทูธกับมอไซค์ใช่ไหม เราก็ กด play ได้เลย นี่ครับ เปลี่ยนเพลง
What's the trick? I wish I knew. I'm so done with thinking through.
ครับเสียงอันนี้ดังมาจากโทรศัพท์นะดังมาจากโทรศัพท์นะ ไม่ใช่ดังมาจาก นาฬิกานะครับก็ถ้าซิงค์บลูทูธไว้กับหมวกกันน็อกก็มันก็จะไปดังในหมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูเวลาของต่างประเทศนะครับ ปฏิทินอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งเนี่ยวัดการเดินวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ดูว่าตอนนี้เราใช้หัวใจแบบ คือวัดตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะมีกราฟอยู่เห็นไหมว่า เนี่ย ว่า มันขึ้นลงอะไรยังไงนะครับ โอเคหรือว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรฮัลโหล อ้าวทำไมไม่ทำเสียงดังๆไม่ได้ยินเลยฮัลโหล อ๋อต่อบลูทูธอยู่แค่นั้นแหละไม่ นี่ก็ดูพวกแบบอุณหภูมิอะไรพวกนี้ได้หมดเลย มาดูในตรงนี้มันหน้าจอเนี่ยเราก็เลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าแบบอยากใช้ หน้าจอสไตล์ไหนประเภทไหน นะครับ custom ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ หลักๆนะ ผมเอามาใช้ 3 อย่าง 4 อย่าง คือ track ว่าดูว่าตัวเองเนี่ยนอนได้ดีไหมนอนหลับโอเคไหมเนี่ยมันก็จะบอกด้วยว่าเมื่อวานเรานอนไปเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลของทั้งหมดตอนที่เรานอนหลับลึกไหมกี่นาทีนอนกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็กันน้ำอะไรพวกเนี้ยคือคุณสมบัติพวกเนี้ยผมว่าจริงๆหลักๆเนี่ยผมว่าที่ว่าโอเคสำหรับชาว biker นะ คือฟังเพลงได้ หมายถึงว่าต่อกับบลูทูธเราได้ ดูแผนที่ได้นะครับ โทรเข้าโทรออก ดูเห็นว่าใครโทรมาก่อนแล้วค่อยรับสายก็ได้นะครับ ปกติเพราะว่าเราไม่รู้นะตอนใช้บลูทูธเราไม่รู้ใครโทรเข้าโทรออกเนาะเราก็ได้แค่กดรับสายอันนี้เราก็เอานาฬิกามาดูได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับเจ้านาฬิกา Galaxy Watch ตัวนี้นะครับ มันก็มี 2 ไซส์นะครับ มันก็ชาร์จพูดถึงระยะเวลาก็ใช้ได้ประมาณ3 วัน 2 วัน 3 วันนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ ถ้าใช้เต็ม steam ก็ 2 วัน วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใช้แบบประหยัดเลย 7 วันก็อยู่ได้นะครับ ก็ต้องเปิดโหมดแบบมันจะมีโหมดให้เลือกนะครับ โหมดแบบประหยัดพลังงานเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 11,900 นะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะอยู่ที่ 12,900 ก็จะใหญ่ จอจะใหญ่กว่านี้นะครับ มันจะอันนี้เป็น 42 มิลนะ ถ้าเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันหมดประหยัดพลังงาน ก็จะอยู่ได้นานแบบนานมากๆเลยนะครับ ถ้าพูดถึงข้อเสียก็คือแบตเรื่องแบตนี่แหละมันน้อยไปหน่อย มันอยู่ได้ต้องคอยมาแบบวันหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งวันหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งตลอดนะครับ เพราะว่าใช้งานหนักนะครับ ผมเป็นคนใช้งานหนัก ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับใน Channel Pit Start นะครับ ก็ไม่เคยรีวิว gadget เลยเนาะแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ